สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับครัวยายณีเคหะ ชาแนล มื้อนี้พามากินผัดผักเหลียงจ้าส่งโดยตรงมาจากชุมพรเมื่อวานจ้าป้าส่งมาให้ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะมื้อนี้เด้อมากินนำกันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก่อนสิกินกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายณีเคหะ ชาแนลด้วยจ้าเด้อยูทูบน้องใหม่จ้ามาตรงเลยจ้า อู้หิวหิวมื้อนี้ สาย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 อู้มาเด้อจ้าเด้อนี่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  น่าทานบ่จ้าเนี่ยจ้ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ผักเหลียงจ้าของหมักยายนีเบิดปุ๊บก็โทรสั่งให้เพิ่นซื้อมาให้เลยจ้า ส่งตรงมาให้เลยจากชุมพรจ้ะ ได้กินตลอดเลยจ้ะเนี่ยจ้ะตรงเลยจ้ะ อืม แซ่บ ครับ อาหารง่ายๆเด้อมันเด้ออาหารง่ายๆเด้อ อืม ของหมัก ของหมักที่นี่อีกแล้ว ผักเหลียง กินโอ้ยได้กินตลอดจ้ะ อืม เพิ่นซื้อมาฝากตลอดเลย เบิดขอให้บอก สั่งตรงเลยจ้ะ ตัวเมื่อเมื่อวานเนี่ยอ่อนอ่อนอืม เมนูเลยจ้ะเด้อผัดใส่ไข่ใส่ไอ้วุ้นเส้นนำโอ้โหสุดยอดเลยจ้ะเอาตรงเลยจ้ะ ผักเหลียงก็หวานหวานอืม ก็อ่อนนี่จ้ะเด้อผักเหลียงผักเหลียง อืม ไข่ไข่จ้ะ อร่อยมาก ไอ้ที่อย่างบอกจะเด้อใส่วุ้นเส้นนำ ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นโอ้ยอร่อยมาก ผักเหลียง ส่งตรงมาจากชุมพรอืม อืม กินกันเลยจ้ะเด้อมาตรงแล้วจ้ะ อืม แซ่บ ชื่นใจ เบิดกระโทษซึ้งค่ะสั่งให้เพิ่นซื้อมาให้ ใส่วุ้นเส้น แล้วแต่คนมักก็จะได้บางคนเพิ่นก็ผัดใส่ไข่ซื้อจ้ะแต่เดี๋ยวนี้ผัดใส่วุ้นเส้น จะแซ่บเข้ากันดีดีจ้ะ ไอ้บ่เคยนั่นผัดลองมือด้วยจ้ะเด้อกินอย่างเงี้ยแซ่บตรงแล้วจ้ะ แซ่บมาก ไข่ แซ่บมากเดี๋ยวเด้อมันเด้อมันกันเด้อจ้ะเด้อ ผักเหลียงอ่อนอ่อน ใบเขียวแต่อ่อนเด้อจ้ะ ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้นโอ้ยเข้ากันเด้อ นี่กินข้าวสายไปใส่บาตรมาตื่นสายน้ำมันหยุดจ้ะนี่จ้ะเด้อตรงแล้วจ้ะ อืม อืม อืมอืม เขาเอิ้น ผักเหลียงใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น ผัด แซ่บ นี่ก็อย่างก็แซ่บผักเหลียงส้มกะทิก็แซ่บเด้อ ตรงไว้จ้ะ กินเล่นก็ได้ผัดเมนูจ้ะกินเล่นก็ได้ จะชอบกินของห้องท้อง ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ผักเหลียงแซ่บจะบอกไปเลยเด้อมาเด้อถึงใจจะเด้อมาตรง อืม นี่เมนูอาหารเบาๆจะเด้อ อาหารเบาๆนะ นะ นะ มึงพักอืม อืม พัก แซ่บเลยจ้ะเด้อผัดน้องผมเด้อใครเอ็ดเนี่ยเมนูนี่เด้อ ยายนีขอเสนอเนี่ยตรงไว้จ้ะ อืม ผมว่าเมื่อวานเนี่ย มาจากชุมพร อาหารชุมพรหนักเหมือนกันเลย สตอก็อร่อย ผักเหลียงของชอบไม่มีขาดไม่ได้อืม หมูกันจ้ะเด้อ มื้อนี้ตายแล้วอาหารจานเดียวตรงแล้วจ้ะ อืม ร้อนอ่อนอืม อืม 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 อ่อนคักอืม เฮ็ดเองแซ่บเองมาจ้ะเด้อ นั่งกันนะจ้ะเด้อ อันนี้เคฮะ ปากมันแผบเลย ส่งเลยจ้ะ อืม กินเล่นก็ได้นะแซ่บ อืม แซ่บผักไข่จ้ะ ไข่หรือผักดิ อ่อนอ่อน อืม อ่อนมาก กันเด้อกินกันเด้อ ผัดเหลียง ผัดใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น จ้ะ เมนูเย็นนี้คือหามือนี่เด้ออืมอืม อืม อ่อนอ่อน อืมเป็น จ้ะ หรือเมนูของหมัก อืม อืม ตรงแล้วจ้ะ อืมของหมักของ ของตรงจากชุมพรอืมหมักครับ เบิดสั่งเบิดสั่ง นี่จ้ะเมนูเดี๋ยวจ้ะเด้อ มาถึงกันเด้อ อืม ใส่วุ้นเส้นอืมขักขนาดเนี่ยอืม ตรงจ้ะ อืม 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 แซ่บอีหลี ผักเหลียงใส่วุ้นเส้นเข้ากันดีดีกินเล่นก็ได้จ้ะเนี่ยเข้าบ่เบิดเลยเข้านี่จ้ะ กินวุ้นเส้นเยอะ ตรงเลยจ้ะ อืม อืมอืม อืม อ่อนอ่อนอืม อืม ไข่ อืม แซ่บแซ่บ เมนูนี่ขอเสนอแล้วจ้ะเด้อ ผัดผักเลียง ใส่ไข่ใส่วุ้นเส้น เมนูยายณีเคหะ ส่งตรงมาจากชุมพรอ่อนอ่อนจัดจัดเลยมื้อนี้อยากแห้งขาดหลายมื้อแล้วธรรมดามันก็ขาดตู้เย็นจ้ะ บ่เวลาเบิร์ดก็ส่งมาให้มันส่งมาให้กิน ผักเหลียงชุมพรอร่อยมากจ้ะยอดอ่อนอ่อน นะเด้อทำไมชอบคลิปนี้ของยายณีเคหะชาแนล จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายณีเคหะยูทูบน้องใหม่ด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้าถ้าจะติชมหยังให้ยายณีเอ็ดหยังกะคอมเมนต์ด้านล่างด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบายขอบคุณค่ะ บ๊ายบายสุดยอด